กับเด็กต้นทันที
ไอ้พัน ได้แล้วมึงไม่ดูตามมาตาเรือเลย
หรอ ก็แกหยุดดูแล้วก็แกไม่บอกข้านะ
ถึงแล้วบ้านนี้สายไปเดี๋ยวมึงเข้าไปถามตังค์มันเลย
นี่เดี๋ยวก็เลยแกจะรีบเข้าไปทำไมเดี๋ยวสายของคนจนเดี๋ยวเขามีตังค์เขาไปคืนให้เราเองแหละกลับบ้านเราดีกว่า
ไม่มีตังค์
แกสายคนจนจะมีอะไรมาให้ตังค์เขาก็ไม่มีลูกวัวลูกควายก็อะไรก็ไม่มี
ได้ยินแล้วครับท่านเศรษฐี
นี่ไง ไม่ได้ยินหรือมึงเหรอ เสียงลูกควายมันร้อง เมื่อกี้นี่ไงไม่ได้ยินเท่าไหร่
โอ้โห นี่ครับ
เฮ้ย
อ๋อนี่เสียลูกควายเหรอเนี่ย
โอ้ไปเดี๋ยวมึงเข้าไปข้างในนะไปถามมันมีเงินคืนกูไหมถ้าไม่มีเงินเจออะไรเอาไม่ให้หมดไป
เอาหมดเลยนะ แต่คอยนี่เดี๋ยวข้าจัดการเอง
เจ้าพันธุ์คิดว่าลูกควายร้องครับนี่
เฮ้ย
โอ้โห
อะไรของมึงเนี่ย
พันมาไหมอ่ะ
โอ้โห กูนึกว่าลูกวัวที่ควายที่ไหนมาร้องที่แท้เสียงมึงเองไงเนี่ย
เสียงกู
แล้วยังไงล่ะมึงอะฮะ และไอ้แผนไปไหนแล้วแม่มึงอะเอาแม่มึงนอนอยู่นี่ไงเนี่ย แม่ยังไง พอรู้ว่าฤาษีจะมาทวงตังค์ทำเป็นนอน อายนี่แกคุมโปงเลยไงฮะ แล้วทำไมแม่มึงหยิกกับกูจังวะ
ไอ้เย็น
แม่มึงแอ๊กไง ไอ้ตาย ไอ้ตาย
เด็กสงสัยครับ
ไอ้ตาย
ไอ้พันธุ์จะเปิดผ้าแล้ว เอ๊ะ
มีพระสวดให้ด้วย
ไม่แน่ใจครับก้มมาดูใกล้ๆครับ เฮ้ย โอ้โห
ไอ้ผม ตายเหรอ
ตายแล้ว
ตายแล้วเป็นผีไหมอ่ะ
ตายแล้วเป็นผี
ตายผีแล้วตายผีแล้วตายตาย
เป็นไร เป็นอะไร
พูดไม่ออกครับโอ้โห
เป็นอะไร
ตกใจ
ตกใจอะไร โอ้ดูหน้าดูตานะหน้าตาเลือกลักเลือกลักมาอย่างนี้กูว่าสงสัยโดนลูกควายขวิดมาเลยท่ามึงเนี่ย
ใช่เลย แล้วลูกควายขวิดไปเลย ไกลเข้าไปของตายายหลายยายหลายบอกไม่มีตังค์ข้าก็เดินเข้าวัวเข้าควายเลย
โอ้โห
แต่ดึงลูกมาจากบ้านอีแม่เป็นห่วงขวิดข้าออกมาเนี่ย
มึงนี่มันโง่จริงๆกูว่าควายโง่มึงโง่ควายอีกมานี่เดี๋ยวกูจัดการเอง
เอาครับ
โอ้โหไอ้แค่ลูกควายตัวเดียว
เศรษฐีจะจัดการเองเลยครับ
มึงทำไม่สามารถจับได้
แหม
อ้าว
หวัดดีท่านเศรษฐี
เศรษฐี
เศรษฐีมาไหมอ่ะ
ไอ้ผม
อ่า
เสียงมึงเสียงแม่ทำไมวะ
เสียงผมเองอ่ะ
โอ้โหกูว่านึกว่าลูกควายร้องเสียงแง่แง่แง่
อ่า
อ้าว
มาไหมอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย อีตาย
โอ้โห
อ้าวอีนี่นอนเงี้ย
ไม่ตื่น
ทำไมไม่ตื่นจะมาลุกมาคุยให้รู้เรื่องเงินทองนี่สินแม่มึงว่าไง
จะพิษ
โอ้โห
อะไร
แม่ไม่ตื่น
ก็มาคุยให้รู้เรื่องจะไม่ตื่นได้ยังไงเล่า
แม่ตายแล้ว
ฮะ อะไรนะ
แม่ตาย
แม่มึงตาย
โอ้โหเอาเลยครับ
ไอ้พันช่วยกูด้วย
ทำไมท่านเศรษฐี
ผีจับกู
อะไรนะ
ผีจับกู
ท่านเศรษฐีผีไม่ได้จับท่านแต่ท่านจับผี ผมไม่อยากพูดคำนี้เลยก็พูดผิด
อ้าวอ้าวอ้าว แม่มึงตายแล้ว นี่สินเงินทองแม่มึงติดกูว่าไง
เออ ไอ้ผม
อะไร
แล้วแม่มึงตายได้ยังไงเนี่ย
ก็แม่กูตาย
แล้วเงินท่านเศรษฐีใครจะใช้
เจ็บนานแล้วแม่กูตาย
ก็แม่มึงตาย
เหรอ ก็แม่กูตายแล้วเจ็บมาตั้งแล้ว
แม่มึงตาย
ก็แม่กูเจ็บมาตั้งนานแล้ว
แม่มึงตาย
ตายแล้ว
ก็แม่มึงตาย
อ่ะ
แล้วแม่งตายอ่ะ
ฮะ ว่าแต่แม่กูแม่ตายยัง
ยังอันในเรื่อง
อะไร แม่มึงตายไปแล้วใครรับผิดชอบเงินทองกูฮะ
ไปเลย
เดี๋ยวคุยกับลูกชายเหรอ
ไปเอามาคุย
เก็บศพเก็บศพ
แม่ลูก ลูก แม่ลูก
โอ้ ดูตายไม่ทันไรที่หายขึ้นตัวเขียวปิดเลย
คนเขาผิวคล้ำเหมือน